สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม พี เจ หกสองสี่หกศูนย์ จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่องการศึกษาประสิทธิภาพของถ่านกัมมันต์ในการดูดซับโทลูอีน เพื่อพัฒนาเป็นไส้กรองสำหรับหน้ากากอนามัย ที่มาและความสำคัญนะครับ เริ่มมาจากปัจจุบันนะครับ ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมครับที่มีการใช้อุปกรณ์ ที่ไม่มีการใช้อุปกรณ์ในการป้องกันสารระเหยโทลูอีน หรือว่ามีการใช้อุปกรณ์ในการป้องกันที่ไม่ได้คุณภาพ เนื่องจากการขาดความรู้แล้วก็ขาดทุนทรัพย์ครับ โดยจากการศึกษาของคุณกนิษฐ์ นาชัยคำแล้วก็คุณนิรันดร์การจันทาในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ โดยสารระเหยโทลูอีนนะครับ สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านสามทางครับ ก็คือผ่านทางหายใจ ผ่านทางผิวหนัง แล้วก็ผ่านทางปาก โดยจะสามารถผ่านเข้าสู่ระบบการหายใจได้มากที่สุดครับ เมื่อโทลูอีนเข้าสู่ระบบเข้าสู่ภายในร่างกายจะก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายเกี่ยวกับระบบหายใจแล้วก็การทำงานต่างๆครับ โดยอาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตฉับพลันได้ ดังนั้นครับอุปกรณ์ในการป้องกันสารระเหยโทลูอีนจึงมีความสำคัญอย่างมาก โดยเราสามารถป้องกัน ไม่ให้โทลูอีนเข้าสู่ร่างกายได้ผ่าน ทางการใส่ชุดป้องกัน หรือว่าจะเป็นการใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็การใช้หน้ากากที่ดูดซับด้วยถ่านกัมมันต์ครับ โดยหน้ากาก จากหน้ากากในการดูดซับโทลูอีนจากถ่านกัมมันต์สามารถทำได้หลาย ทำได้จากหลายวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฮโดรคาร์บอน ก็คือกระดูกเลือด หรือว่าจะเป็นถ่านถ่านหิน หรือว่าเซลลูโลสต่างๆ โดยจากปัญหาในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโลกร้อน หรือว่าปัญหาน้ำเน่าเสีย ที่เกิดจากการที่มีผักตบชวาจำนวนมาก แล้วก็จากการเผาผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นตอซังข้าว ก็เป็นปัญหาอย่างมาก เราจึงได้เห็นความสำคัญตรงนี้ แล้วก็ได้นำผักตบชวาแล้วก็ตอซังข้าวเป็นส่วนประกอบ เพื่อที่จะพัฒนากลายเป็นถ่านกัมมันต์ ต่อมาวัตถุประสงค์คือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของถ่านกัมมันต์ที่ผ่านการกระตุ้นด้วยทางเคมี โดยซิงค์คลอไรด์กรดฟอสฟอริก แล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส อย่างที่สองคือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของถ่านกัมมันต์ที่ผ่านการกระตุ้น ในอัตราส่วนของถ่านต่อสารเคมีที่ สามต่อสาม สามต่อห้า แล้วก็ สามต่อเจ็ด ในการดูดซับสารระเหยโทลูอีน
ตัวแปรที่เราจะศึกษานะครับมีได้แก่การศึกษาประสิทธิภาพของถ่านกัมมันต์ที่ผ่านการกระตุ้นทางเคมีด้วยสารเคมีที่แตกต่างกันนะครับ โดยตัวแปรอิสระนะครับก็จะเป็นซิงค์คลอไรด์กรดฟอสฟอริกแล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ แล้วก็ตัวแปรตามก็จะเป็นประสิทธิภาพของถ่านกัมมันต์ในการดูดซับไอโอดีนนะครับ ตัวแปรควบคุมนะครับก็จะเป็น วิธีการสังเคราะห์ทางเคมี อัตราส่วนพืช เวลา แล้วก็อุณหภูมิครับ ตัวแปรที่สองนะครับที่เราจะศึกษาก็จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพของถ่านกัมมันต์ที่ผ่านการกระตุ้นทางเคมีในอัตราส่วนที่แตกต่างกันนะครับ โดยตัวแปรอิสระนะครับก็จะเป็นอัตราส่วนของถ่านต่อสารเคมี ตัวแปรตามก็จะเป็นประสิทธิภาพของถ่านเคมีในการดูดซับไอโอดีน ตัวแปรควบคุมนะครับก็จะเป็นวิธีการสังเคราะห์ทางเคมี อัตราส่วนพืช เวลา แล้วก็อุณหภูมิครับ นิยามศัพท์เฉพาะนะครับ ประสิทธิภาพหมายถึงประสิทธิภาพในการดูดซับโทลูอีนของถ่านกัมมันต์นะครับ กระบวนการคาร์บอนไนเซชันนะครับ หมายถึงวิธีการเผาวัตถุดิบในที่อับอากาศที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความแรงของเตาได้ เพื่อที่จะไล่สารระเหย ความชื้นแล้วก็ให้ออกนอกจากระบบนะครับ โดยวัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีตอซังข้าวกับผักตบชวานะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แท่งคนสาร กรรไกร กระดาษกรองเบอร์หนึ่ง ขวดลูกชมพู่ ปิเปต เครื่องอบ เครื่องจับเวลา เครื่องเขย่าสาร แล้วก็เครื่องวัดดิจิตอลนะครับ ส่วนสารเคมีที่เราใช้นะครับ ก็จะมีซิงค์คลอไรด์ กรดฟอสฟอริก โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็กรดไฮโดรคลอริก โทลูอีน ไอโอดีน แล้วก็โซเดียมไทโอซัลเฟตครับ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเอาผักตบชวาแล้วก็ตอซังข้าวเนี่ยมาตัดให้ได้ขนาด สามถึงห้า เซนติเมตร แล้วก็ล้างทำความสะอาดจากนั้นเลือกอัตราส่วนผักตบชวาแล้วก็ตอซังข้าวนะครับ ส่วนกระบวนการที่สองนะครับ เราก็จะเอาผักตบชวาแล้วก็ตอซังข้าวเนี่ยมาทำกระบวนการคาร์บอนไนเซชันเป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นนำไปอบที่อุณหภูมิ เจ็ดร้อย องศาเซลเซียสนะครับ กระบวนการที่สามนะครับ เราก็จะเอาถ่านกัมมันต์ที่ได้เนี่ยมากระตุ้นทางเคมีด้วยสารเคมีทั้งสามตัวที่อุณหภูมิ ห้าร้อย องศา จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็อบไล่ความชื้นที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศาเป็นเวลา หก ชั่วโมงครับ กระบวนการที่สี่นะครับ เราก็จะเอาถ่านกัมมันต์จากกระบวนการที่สองแล้วก็กระบวนการที่สามเนี่ยมาแช่กรดไฮโดรคลอริกแล้วก็ต้มให้นาน สามสิบ นาทีนะครับ ก่อนที่จะเติมสารละลายไอโอดีนแล้วก็เขย่าด้วยอัตราเร็ว สามร้อย รอบต่อนาทีนาน หนึ่ง นาทีครับ จากนั้นนำสารที่ได้เนี่ยมากรองด้วยกระดาษกรองเบอร์หนึ่ง แล้วก็ไตเตรทด้วยโซเดียมไทโอซัลเฟต แล้วก็เติมแป้ง สอง มิลลิลิตร แล้วก็ไตเตรทต่อด้วยโซเดียมไทโอซัลเฟตจนได้สารละลายไม่มีสีนะครับ แล้วก็จากนั้นก็บันทึกปริมาตรของสารที่ใช้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตารางผลการทดลองที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ